น้องแทนครับ สิ่งที่น้องแทนทำในวิชาคณิตศาสตร์ น้องแทนต่อเป็นตัวอะไรลูก
Siren Head ครับ
ตัวอะไรนะลูก
Siren Head ครับ
มันมีความสำคัญยังไงในการต่อในหัวมันอยู่ไหน เอาอธิบายซิมีอะไรบ้าง
มันมี
Siren Head
อ่านี่ค่ะ
Siren Head
อ่า
ก็คอนี่ก็ นี่ส่งเสียงดัง
มันมองเห็นไหมลูก
พูดเสร็จแล้ว
คิดว่ามันมองเห็นไหมลูก เห็นใช่ไหมมันเดินแบบไหน
มันกินโครงเข้าปากกูเนี่ย ปากลำโพงมัน
ไหนมันเหรอมันเป็นคนหรือมันเป็นหุ่นยนต์
เดินได้เป็น พูดเสร็จแล้วครับ
มันเป็นตัวการ์ตูนเหรอลูก ตัวการ์ตูนของช่องอะไร
แต่ว่าคุณครูให้ทำชู
ช่องไหน มันมีชื่อไหมตั้งชื่อให้มันหน่อย จะให้มันตั้งชื่อว่าอะไรนะ
Siren Head
ชัดๆ
Siren Head
โอเค ให้10คะแนนเลย